ไพ่ Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความหวัง ผู้หญิงเทคนโทลงในน้ำเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ ไพ่แบบเนี้ยนะคะ มีความสุขกับตัวเองได้ มีมุมส่วนตัว แต่ว่าอย่าเพ้อฝันมากเกินไปเนาะ บวกมากเกินไปก็เพลียหัวใจด้วยเหมือนกัน อันนี้ส่วนมากจะหุ่นดี หุ่นดีผิวดีสวย อะไรสักอย่างอะถ้าผิวไม่ดีก็จะเป็นผิวเนียนๆหน่อยนวลๆหน่อยไม่รู้จริงไหมนะ เออ นะคะ ให้มันตรงกับดวงหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อย แล้วไพ่ใบนี้นะ ขายตัวเองได้ขายชื่อเสียงได้ มันหมายถึงชื่อเสียงใช้ทำมาหากินได้ เพราะฉะนั้นข้อดีของไพ่ใบนี้คืออะไร ถ้าคุณเป็นชาวราศีกุมแล้วอยากจะสร้างพลังบวกให้กับตัวเองให้สร้างตัวตนบนโลกใบนี้ สร้างตัวตนบนโลกใบนี้ก็ทำช่องทำเพจทำอะไรก็ได้อย่างสม่ำเสมอเพราะไพ่แบบนี้ แต่บางคนเนี่ยวาสนาดีดวงดีมีโชคเรื่อยๆ บางคนก็อาจจะมีคนอุปถัมภ์ก็ได้ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งร้อยคนหรอกใช่ไหม ให้มองมุมดีของตัวเองคือเป็นคนมีเสน่ห์ ใช้ชื่อเสียงทำมาหากินได้ ขอให้เป็นชื่อเสียงในทางบวก นะจ๊ะอ่าตรงไหมเออนั่นน่ะสิ นี่เป็นสัญลักษณ์ไพ่ของตัวเองนะ เออนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ดีดีไพ่แบบเนี้ยบางทีก็มีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดูนะคะ มีคนคอย support นะ หรือบางคนเนี่ยมีโชคเรื่อยๆเลย โชคทางไหนก็ตามเนาะอ่ะมาดูดวงพรุ่งนี้หน่อยสิ พรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบสาม เที่ยงวันยันตีห้าห้าสิบเก้านาทีตื่นเช้ามาเป็นวันพฤหัส ดวงคุณเป็นยังไงนะคะ โอ้ได้ไพ่ทะยานไปข้างหน้า ปาร์ตี้เดินทาง ลุย จะทำอะไรต้องทำจะเที่ยวต้องเที่ยว จะด่าต้องด่าไม่เอาแบบนั้นนะ <laughs> นะคะ ประตูเงินก็เปิด สงสัยคนค้าขายจะปังแล้วละมั้งจ๊ะพรุ่งนี้ ใครจะค้าขายใครจะไปขอเงินใครจะไปขอคน support ช่วยเหลือ ไพ่ปังมารอเลยจ้ะ เออขอลุ้นใบสุดท้ายถ้าใบสุดท้ายดีนี่ปังเวอร์แล้วเดี๋ยวมาแยกดูว่า รักเป็นยังไงเนาะว่า ประตูเปิดจ้ะ เปิดกว้างสำหรับทุกๆคนที่ฟังอยู่หรือคุณที่เกิดราศีกุมพรุ่งนี้ ค้าขายออนไลน์ ติดต่อดีลงาน ไปเที่ยวพักผ่อน ขอพรวิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหางานหาเงิน เงินจะเข้าเงินจะปังเงินพิเศษเงินโบนัสเงินจากความขยันเงินจากคนอุปถัมภ์อุ้ยตายแล้วมารอแต่ว่าตัวเองไปอุปถัมภ์ใครหรือเปล่าล่ะนะคะ ไพ่ปังมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อ่ะสัปดาห์อีกแล้ววันพรุ่งนี้ประตูเปิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คนค้าคนขายให้ขยันให้มากๆอย่างแบบไม่ได้เลยไม่ได้เลยมีพอจ่าย จ่ายลูกน้องจ่ายค่าน้ำจ่ายค่านู่นค่านี่ คนทำงานประจำดีอยู่แต่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต้องลุยงานหน่อย ถ้าจะสมัครงานมีโอกาสได้งาน นะคะ ความรักสัปดาห์นี้ อย่าจิกแฟนนะ หลายๆคนจะไปเที่ยวด้วยกัน หลายๆคนกำลังคิดจะทำนู่นทำนี่ให้แฟน ถามว่าดีไหมก็ดีเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพร้อมจะทุ่มเทเพื่อเขาทุกอย่างแต่ถ้าคนขี้หึงบางทีเราอาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าคนขี้กังวลเกี่ยวกับลูกกับเต้ากับแฟนเราก็จะกังวลเกี่ยวเขามากไปหน่อยถ้าไม่รับโทรศัพท์ฉันตามเลยนะถึงที่ ส่วนคนโสดวิ่งตามหาใครสักคนอยู่ไหม แล้วคนมีกิ๊กมีแฟนมีมีมีคนที่แบบคุยคุยอยู่จะมีดวงที่แบบเป้าคือคนนี้แหละจะพุ่งชนน่ะ ขอให้สมหวัง นะคะ เนาะส่วนใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหาอะไรใหม่ๆทำลุยซะในนี้มันบอกว่าถึงเวลาต้องทำแล้วแหละ อดทนหน่อยนะนะคะอนาคตไกลๆมีโอกาสสมหวังจ้ะ ว่างงานเดี๋ยวได้งานไปสมัครเลยนะตัวเองในนี้มันบอกเลยว่ามีจังหวะดี นะคะมีอะไรทำไปก่อนเลยแฟนห่างกับเราทะเลาะกันบ่อยไปง้อเขาหน่อยสิตัวเองไม่ค่อยหวานน่ะ ถ้าเป็นเป็นคนราศีกุมเนี่ยบางทีตัวเองได้ไพ่ผู้ชายบางทีก็ไม่ค่อยหวานไปหาไปง้อพูดคุยดีๆกับเขาหน่อยถ้าอยู่ไกลๆก็ถ้าจี้จ้าหากันมันเป็นไพ่ห่างเนาะ เออนะจ๊ะ นะไปง้อไปง้อ แต่บางทีเนี่ยคนมีคู่หลายๆคนเนี่ยจะต้องจับผิดกัน บางทีถ้าจ้องจับผิดกันก็จะเหนื่อยเรื่องรักเนาะ แต่ถ้ามีความลับกันเนี่ยบางทีมันจะต้องเอาคำตอบให้ได้ฉันต้องรู้ให้ได้เซนส์มันแรงอ่ะอย่าทะเลาะกันก็แล้วกันเนาะพรุ่งนี้ยังไม่ถึงขั้นทะเลาะแต่มันจะจุกจิกอย่าให้ถึงขั้นทะเลาะนะเออ นะคะโชคมีลุ้นนะ ราศีกุมเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าอยากจะปังอยากจะดีใส่สีอะไรดีนะที่เสริมดวง นะคะพรุ่งนี้โทนส้มนะ การทำบุญเสริมดวงในนี้บอกว่าถ้าอยากจะลุยทำอะไรสักอย่างแล้วอยากได้ความสำเร็จให้ไปขอพรเอ่ออันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ กษัตริย์นักรบ พญาพิชัยพิชัยดาบหักพญาพระเจ้าตากก็ได้ไปขอพรเนาะถ้าใครตั้งใจจะไหว้พระทำบุญที่ไหนไปเลยอันนี้มันบอกเลยว่าสายพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือไปขอพรท่านมีโอกาสได้นะจ๊ะตรวจเช็ครถสักหน่อยก็ดีเนาะ